มามาค่ะ กินข้าวกับยายแดงค่ะ ยายมนยายแดงอีกแล้ว
วันนี้มีอ่อมเด้อพี่น้อง
อ่อมหมู อ่อมหมูอ่อมหมูอ่อมหมู
อ่อมหมูใส่ผักซีลาวใส่ผักอีตูบ้านนอกเฮา
อืม
อืมพูดนะ
แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งอ่ะบอกท่านผู้ชมไป
ยำยำปลานิลปลานิลเอามาทอดกันเนื้อใจแล้วก็มายำคลุกแซ่บแบบวันนี้ นี่ก็อาหารแซ่บๆแล้วก็ผักเคียงนิดหน่อย แต่ไม่เยี่ยมนเราบ่ค่อยมักผักซีลาวได้ไม่ยายแดงมักพุ่นน่ะก็เลยให้เรากินยำยายแดงก็สิกินอ่อมพุ่นน่ะผักซี
กิน กินกินแตะหมูกับน้ำได้บ่
อืม ยายมนเราบ่ค่อยมักผักซีลาวอืมมันยายแดงมักยังยังพุ่น
เพื่อนสาวยายมนบอกว่าทำไมทำแต่คลิปกินข้าวทำแต่อาหาร มันไม่ได้ไปไหนอ่ะเพื่อนๆมันก็ชีวิตประจำวันอยู่บ้านก็ทำแต่กับข้าวกิน กินกับข้าวทำกับข้าวออกกำลังกายอยู่แค่นี้ค่ะ
อืม
มันไม่ได้ไปนอกบ้านเสาร์อาทิตย์ก็ไปสวนก็ไปถ่ายที่สวน <laughs> โอ้ยอดทนดูคลิปยายมนหน่อยนะพี่น้องขา อร่อยไหมยายแดง
อร่อย
อ้อมหมู
อืม แบบ
ไม่รู้จะทำเมนูอะไรกินมันเบื่อเนาะ
เมนูเมนูเมนูนี่แซ่บๆหอมปลาแดก อืม
โน่งประแดกพี่น้องเอ้ยเห็ดไปจามไป ปลาร้านัวนัวหน่งนงเลย
ว่าได้ย่องอย่าขวางเลยว่าไปซื้อเขาสิบ่แซ่บตำแต่ขวางสิเดี๋ยวเบิ่งนี่
อืม
อืมแซ่บอีหลีพี่น้องพูดนะ
อืมยำปลานิล
ข้าวหมด ข้าวหมดจาน
ยำปลานิล แซ่บพี่น้อง มากินน้ำกันกับยายมน ยายมนยายแดงกินแต่ข้าว <laughs> เดี๋ยวมึงยังไปเห็นงานเหรอวะ หืมแดง วันนี้เราต้องทำงานแล้วนะ อืม ยำปลานิลน่ะแซ่บแซ่บพี่น้อง
ให้เป็นนะพี่น้องตอนนี้ตรงไหนน้อยเนี่ย เอามาทอด
ปลานิลปลานิลหาหกตัวโลน
อันนี้เอ้ยอันนี้ซื้อมาจานหนึ่งห้าสิบบาท
โอ๊ะ
ได้ตีตูมั้ง
อืมปลานิลเออซื้อมาจานหนึ่งห้าสิบบาทกันเลยเอามาทอดแล้วก็ยำ อืม ไม่แซ่บอยู่แซ่บอยู่พอกินอยู่พี่น้อง ถ้าไม่ซื้อแบบแพงเติบไปนี่นะ
อืม
บ่แซ่บจ้อย
ร้านอาหารบ้านหน่อยแล้วเนี่ย
โอเคพี่น้องจ้าบ๊ายบายจ้าพอกันคลิปหน้าด้วยจ้า
บ๊ายบาย